4 กลุ่มโรคภัยสุขภาพมาพร้อมกับอากาศหนาว focus.org เมื่อวันสุดท้ายของเดือน 23 ตุลาคม 2025 กลุ่มโรคภัยสุขภาพหลายกลุ่มมาเป็นพร้อมกับการเข้าสู่อากาศหนาว ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพของคนได้อย่างมากทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคที่มีอากาศหนาว หรือผู้ที่เดินทางไปยังสถานที่มีอากาศหนาวก็ต้องระมัดระวังและเตรียมตัวอย่างดีต่อการเข้าสู่อากาศหนาวนี้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพในสภาพแวดล้อมหนาวเป็นสิ่งสำคัญพร้อมทั้งการรับรู้เกี่ยวกับภูมิภาคและการเคลื่อนไหวของอากาศหนาวซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถรักษาสุขภาพของคุณและครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มโรคภัยสุขภาพที่เกี่ยวข้อง โรคภัยทางกระจายตัว อากาศหนาวสามารถเป็นส่วนสำคัญในการเปิดเผยโรคภัยทางกระจายตัวเช่นกระเพราไข้หรือโรคภัยต่างๆที่สามารถขยายไปได้อย่างง่ายดาย โรคภัยทางกระจายภูมิภาคอากาศหนาวอาจส่งผลให้ภูมิภาคเป็นที่เกิดขึ้นโรคภัยที่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคเช่นการเกิดขึ้นปัญหาการผ่อนคลายของภูมิภาคหรือการเกิดขึ้นปัญหาการผ่อนคลายของภูมิภาค โรคภัยทางกระจายสัตว์ อากาศหนาวอาจเป็นส่วนสำคัญในการเปิดเผยโรคภัยทางกระจายสัตว์เช่นการเกิดขึ้นปัญหาการผ่อนคลายของสัตว์หรือการเกิดขึ้นปัญหาการผ่อนคลายของสัตว์ การรักษาสุขภาพในสภาพแวดล้อมหนาว เพื่อรักษาสุขภาพในสภาพแวดล้อมหนาวคุณควรตรวจสอบสภาพแวดล้อมและภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบสภาพสุขภาพของตัวเองและครอบครัว ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของอากาศหนาวต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดี ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของภูมิภาคต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดี ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของสัตว์ต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดีคำแนะนำเพิ่มเติม ตรวจสอบสภาพสุขภาพของตัวเองและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของอากาศหนาวต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดี ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของภูมิภาคต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดี ตั้งแต่การเคลื่อนไหวของสัตว์ต่อการเข้าสู่สภาพแวดล้อมหนาวคุณควรรักษาสภาพสุขภาพของตัวเองอย่างดี